มันมีความคืบหน้ายังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้คะ
ครับคือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการเลือกตั้งที่มีทางกกตกลางได้มีมติเสียงข้างมากให้ใบแดงครั้งนี้นะครับเนื่องจากมีการเลือกตั้งซ่อมสสเขต6ประมาณวันที่ 12 ธันวาคมปี 53 นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่การเลือกตั้งที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะครับคนละครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งนั้นเป็นการเลือกตั้งซ่อมแทนตำแหน่งที่ว่างนะครับ
ค่ะ
จากการที่มีผู้สมัครด้วยกันนะครับของ พรรคเพื่อไทยก็ร้องคุณบุญจงนะครับแล้วก็มีเหตุของการสอบสวนจนนำไปสู่ให้กกตกลางเนี่ยได้มีการพิจารณาแล้วก็มีมติเสียงข้างมากนะครับให้ใบแดงและก็ดำเนินคดีอาญา
ค่ะในการสรุปผลครั้งนี้ก็คือมีมติตั้งแต่อยู่ในพื้นที่เลยไหมคะก่อนที่จะไปในส่วนของกกตกลางอะค่ะ
อันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้สำนวนมันพันกันอยู่ระหว่างเลือกตั้งซ่อมครั้งก่อนเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมปี 53 กับเลือกตั้งใหม่เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมปี 54 นะครับอันนี้ผมไม่กล้ายืนยันนะว่าทางกกตจังหวัดมีมติอย่างไรนะคงจำตรงนี้ไม่ได้แต่ว่าขณะนี้เอาผลสรุปว่าทางกกตกลางมีมติเสียงข้างมากให้ใบแดงและก็ดำเนินคดีอาญานะครับ
ค่ะหลักฐาน ที่พบเนี่ยค่ะที่มัดตัวในการทำผิดจนทำให้ส่งผลให้มีการให้ใบแดงในครั้งนี้มีอะไรยังไงหลักฐานชัดเจนมากน้อยแค่ไหนคะ
ตรงนี้ผมคงไม่รู้ในเนื้อในสำนวนมากนะครับเพราะว่าทางส่วนกลางเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบสำนวนแล้วก็เป็นคนนำเสนอต่อกกตกลางที่กรุงเทพเพราะสำนวนนี้มีการสั่งสอบสวนเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางพนักงานสอบสวนในส่วนของกรุงเทพมหานครหรือที่เรียกว่าสำนักงานกกตกลางเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบเป็นผู้นำเสนออย่างกกตทั้ง5ท่านนะครับ
ค่ะดังนั้นค่ะ
ถึงผม ไม่ทราบว่าขณะที่เขานำเสนอมีการซักถามมีการตอบข้อเท็จจริงประเด็นไหนแล้วก็อย่างไรอันนี้ถือว่าเป็นการพิจารณาในห้องซึ่งเป็นการพิจารณาลับ จะรู้เฉพาะ ของกกต5ท่านแล้วก็เลขาธิการพร้อมด้วยพนักงานผู้รับผิดชอบที่จะนำเสนออยู่ในห้องเท่านั้นนะครับ
ค่ะท่านผอ.คะจากนี้ค่ะในส่วนของขั้นตอนจะไปส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองหรือเปล่าคะ
คืออย่างนี้นะครับหลังจากที่กกตได้มีมติแล้วนะครับเสียงข้างมากเนี่ยก็จะได้มีมติสั่งให้สำนักวินิจฉัยคดีเนี่ย จัดทำความเห็นแล้วก็นำความเห็นที่ทางกกตได้มีมติเนี่ย
ค่ะ
ไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเป็นศาลฎีกาธรรมดาไม่ใช่แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญอยู่ในมาตรา 239 นะครับ ในกรณีที่หลังประกาศผลการเลือกตั้งแล้วเนี่ยอำนาจในการตัดสินหรือวินิจฉัยชี้ขาดเกี่ยวกับคดีเลือกตั้งเนี่ยว่าให้ใบแดงไหมใบเหลืองไหมเนี่ยพอประกาศผลการเลือกตั้งแล้วเนี่ยก็เป็นอำนาจของศาลฎีกาที่จะต้องพิจารณาวินิจฉัยนะครับ
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้จะมีการส่งผลกระทบถึงการยุบพรรคภูมิใจไทยไหมคะ
ตอนนี้ก็ต้องดูนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมอย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นนะผมไม่ได้เป็นผู้นำเสนอสำนวนในห้องผมก็เลยไม่ทราบว่าพยานหลักฐานมีแค่ไหนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทางคุณบุญจงเนี่ยก็สามารถที่จะไปต่อสู้คดีในศาลฎีกาได้อีกชั้นหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
ตามที่มีการกล่าวหาว่ากระทำความผิดเช่น1 2 3 4 5ผิดอะไรบ้างแล้วคุณบุญจงก็จะต่อสู้1 2 3 4 5ไม่ผิดอย่างไรอันนี้ก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลฎีกาเพราะเข้าสู่กระบวนการลักษณะเหมือนว่าศาลฎีกาเนี่ยได้เข้าสู่กระบวนการในการไต่สวน
ค่ะ
นะครับ
ท่านผอคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยศาลฎีกาก็ศาลเนี่ยก็มักจะเห็นตามศาลฎีกาที่มีการวินิจฉัยออกมาแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็น
กกต. นะคะค่ะ
ดุลพินิจของศาลนะฮะก็อยู่ที่อยู่หลักใหญ่ๆก็คืออยู่ที่พยานหลักฐานตามที่เรากล่าวหาเนี่ยว่ามีหลักฐานสนับสนุนข้อกล่าวหาข้ออ้างอย่างไร
ค่ะ
ถ้าศาลเชื่อได้รับฟังได้ศาลก็ต้องพิพากษาไปตามบทบัญญัติของกฎหมายว่าการกระทำฝ่าฝืนแล้วได้รับผลอย่างไรก็ว่าไปตามกฎหมายที่บัญญัติไปในเรื่องนั้นๆนะครับ
ค่ะขอ
แต่ถ้า
ค่ะ
หลักฐานเนี่ยพิจารณาแล้วนำสืบและศาลยังไม่เชื่อหรือรับฟังไม่ได้ศาลก็จะยกคำร้อง
ค่ะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้เมื่อวันที่ 12 ธันวาคมปี 53 เนี่ย มันก็จะส่งผลไปถึงเกี่ยวกับการเลือกตั้งในครั้ง นะครับ แต่ถ้าศาลไทยที่ศาลได้ตัดสินว่าสมมตินะครับยกตัวอย่างว่าถ้าคุณบุญจงเนี่ยกระทำการฝ่าฝืนผิดกฎหมายเลือกตั้งจริงเนี่ยมันก็จะมีผลต่อเนื่องมาถึงการเลือกตั้งเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติครั้งนี้ว่าถ้าถูกใบแดงเนี่ยมันก็จะไปพิจารณาเรื่องคุณสมบัติต่อไป
ค่ะถ้าแบบนี้ค่ะจะส่งผลทำให้ถึงการยุบพรรคไหมคะเพราะว่าคุณบุญจงวงศ์ไตรรัตน์เนี่ยเป็นถึงรองของพรรคภูมิใจไทยอะค่ะ
ครับนั่นแหละเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะมันก็อาจจะมีส่วนด้วยนะครับทีนี้มันจะถึงไม่ถึงเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่พยานหลักฐานแต่ตามผลของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องเป็นกรรมการผู้บริหารพรรคเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ากระทำการฝ่าฝืนมันก็มีสิทธิ์ด้วยนะครับมีสิทธิ์ด้วย แต่มันขึ้นอยู่ที่หลักฐานอ่ะ
ค่ะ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 ช่วงนี้ตรวจสอบกับท่านพันเอกสันติรัตน์แค่นี้นะคะ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพันเอกสันติรัตน์มหัทธนชาตินะคะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณผู้ชมกลับมารับชมข่าวด้วยกันอีกครั้งนะคะในอีก1ชั่วโมงข้างหน้าสวัสดีค่ะ